สำหรับนักเลงเครื่องพับทุกคนคงจะทราบดีว่าการทำเงินที่แท้จริงแล้ว มันคือการจบงานพับให้ได้สวยนั่นเองนะครับ คือการเอาแผ่นแบนราบๆมาทำเงินด้วยการสร้าง volume ให้เกิดขึ้น การที่จะพับงานให้ได้มีคุณภาพนั้นก็ขึ้นอยู่กับ tool ที่ดีนะครับ tool พับที่เหมาะสมไม่ว่าจะเป็นแม่พิมพ์บนหรือล่างเนี่ยก็จะมีการออกแบบ ในคุณภาพและความแม่นยำรวมถึงคุณภาพของชิ้นงานนะครับ คุณภาพการพับและคุณภาพของตัว Material ด้วยนะครับ ต้องสอดคล้องกัน ทางวงธนาวุฒินะครับ เราออกแบบ tooling ให้กับลูกค้าตาม drawing ที่ลูกค้าส่งมานะครับหรือตามงานที่ลูกค้าคิดว่าอยากจะได้แล้วเรามาสร้าง drawing ร่วมกัน tool พับที่มีจึงมีความหลากหลายครับ ตอบโจทย์การทำงานในแต่ละมิติของลูกค้า เพื่อให้เรากับลูกค้านะครับมั่นใจว่าจากแบบแล้วเราดู simulation ว่าพับ 1 2 3 4 step ต่างๆ ติดอะไรไหมนะครับต้องปรับอะไรบ้าง แล้วต้องปรับ tool แบบไหน เพื่อทำให้งานที่ออกมานั้นเป็นงานที่สมบูรณ์ที่สุด ไม่ว่าจะเป็น tool ยาวแบบนี้นะครับ ระยะ 835 นะครับ 140 จะ section เท่าไหร่ จะเป็น R เท่าไหร่นะครับ ความคมแบบไหน ความยาวเท่าไหร่ สามารถ custom ได้นะครับ เช่นเดียวกันกับเครื่องพับของเรานะครับที่ออกแบบมาเพื่อให้สอดคล้องกับ tool พับนะครับ บางที die height ของเราเนี่ยครับก็จะเป็น die height ที่มีความสูงมากกว่าปกติ อย่างเช่นอาจจะสูงประมาณ 540 นะครับ ในขณะที่ die height ทั่วไปอาจจะสูงแค่ 400 กว่าเท่านั้น เพื่อทำให้ระยะเปิดของการพับกล่องขนาดใหญ่เป็นไปได้นะครับ นั่นคือความสอดคล้องของการออกแบบชุด tooling กับเครื่องพับเข้าด้วยกัน วันนี้วงธนาวุฒินำเสนอเครื่องพับ PCB Pressbrake ที่มีประสิทธิภาพสูง พร้อมกับระบบการ Customize นั่นคือการคัดเลือกอุปกรณ์และเทคนิคในการพับมาให้กับคุณ ให้เครื่องพับของคุณไม่ใช่เครื่องพับธรรมดาแบบทั่วไป ผมจะพาไปดูครับว่าเครื่องพับของเรานั้นมีอะไรพิเศษ มีเสน่ห์อะไรที่น่าสนใจ และเทคนิคอะไรที่จะทำให้คุณนั้นใช้เครื่องพับของเราแล้วสร้างงานสร้างเงิน พร้อมกับการใช้เครื่องอย่างคุ้มค่ายาวนานที่สุด ตามมาดูกันครับ เครื่องพับตัวนี้นะครับเป็นกำลัง 160 ตัน หน้ากว้าง 3,200 มิลลิเมตร เราเอา control จาก d e l e m นะครับ control DA 53T ตัวนี้ประหยัดที่สุดเป็นระบบ touch screen นะครับสำหรับคนที่พับงาน step ง่ายๆนะครับ แต่ต้องการความลึกความคมความสวยนะครับ และสามารถรองรับได้4บวก1แกน มาดูกันว่าเครื่องพับ 160 ตันตัวนี้เป็น4บวก1แกน ด้วยอะไรบ้างมี Y1 Y2 มี X มี R ที่เป็นตัวขึ้นลง และมีแกนนี่ครับ Mechanical Crowning ที่เป็น Rim Wedge ระบบ CNC เชื่อมต่อกันกับ d e l e m 53T ทำให้ระบบ Crowning ของคุณในระยะ 3,200 เมตร นั้นมีความละเอียดอ่อน Fine Tuning ได้อย่างดีนะครับ ผ่านชุดกลไกสเกลตัวนี้ครับ เป็นสเกลที่ออกแบบมาให้ใช้งานอย่างง่ายนะครับ แต่ใช้งานได้จริงทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถเทียบได้นะครับ ว่าพิกัดของแม่พิมพ์ล่าง finger และชุดแม่พิมพ์บนนั้นถูกต้องตามตำแหน่งของ CNC หรือไม่ มาพร้อมกับชุด tooling นะครับที่สามารถเปิดและปิดงานได้นะครับ บางคนก็เห็นแล้วก็จะบังอ้อแล้วครับว่าจะเก็บงานได้ยังไงนะครับ และชุด Urethane Film นะครับที่มาพร้อมกับตัวประกับ clamping เครื่อง 160 ตันนะครับจาก PCB Pressbrake ตัวนี้นะครับ มีระบบชุด finger มาทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะครับว่าชุด finger ตัวนี้นะครับขยับยังไง เราใช้ระบบบลูทูธในการบังคับการขยับตัว ของ finger 2 ตัวตรงกลาง ชุด finger 2 ตัวตรงกลางนี้นะครับ สามารถช่วยพา finger ตัวที่อยู่ ด้านข้างของมันให้ขยับได้ด้วยดูนะฮะ ขออนุญาตเบียดเพื่อนนิดนึง ไปอยู่ในพิกัดที่ต้องการ แล้วก็กลับมาแบบนี้ครับ เทคนิคมันง่ายมากลงทุนไม่ได้เยอะนะครับ ไม่ได้เพิ่มต้นทุนมากนะครับ แต่นี่คือเทคโนโลยีที่เรานำมาใส่ให้ครับ ชุด clamp ที่นำมาประกอบติดกับ clamp ตัวนี้นะครับ สามารถถอดเข้าและออกง่ายนะครับ เป็นระบบ Quick Clamp เพียงแค่ release นะครับ แล้วก็กดปุ่ม เท่านี้ tool ก็จะหลุดออกมาได้แล้ว เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะครับว่าการพับกล่องแบบปิดเป็น close profile ด้วยเทคนิค tool ง่ายๆนะครับ และชุดกันรอยแบบยูริเทนฟิล์มตัวนี้จะทำให้ผลงานออกมายังไงได้บ้าง สังเกตดูว่าจะไม่มีรอย mark เกิดขึ้นนะครับ บนผิววัสดุที่เราต้องการความเนียน ไม่ต้องการเก็บสีใหม่อีกครั้งหนึ่งหรือไม่ต้องการให้ผิววัสดุมีรอย เพราะว่าไม่มีการเก็บสีเกิดขึ้น สามารถใช้ยูริเทนฟิล์มได้นะครับ ยูริเทนฟิล์มที่เรานำมาให้กับลูกค้าของเรานี้เหมาะกับงานพับที่เป็นงานบางไม่เกิน 4 มิลลิเมตรนะครับ และนี่คือการปิดจบ close loop ของโปรไฟล์ง่ายๆนะครับ ไม่สามารถเอาออกได้นะฮะถ้าไม่ใช่ tool ที่มีลักษณะของการถอดประกับออกแบบนี้ เท่านี้เองครับ เดี๋ยวเราก็มาจัดแต่งนะครับ แล้วก็กดบีบ เราก็จะได้ close profile แบบนี้นะครับ ซึ่งผิวงานจะสวยมาก เปรียบเทียบกันดูกับ ชุดชิ้นงานที่ ไม่มีฟิล์มครับ จะเห็นได้ชัดว่าอลูมิเนียม ด้านซ้ายมือของผมตรงนี้มีรอยเกิดขึ้น เนื่องจากเป็นรอยที่มาจากแม่พิมพ์พับด้านล่าง ซึ่งไม่ได้ผ่านแผ่นฟิล์มยูริเทน แบบนี้เราก็ได้งานคุณภาพนะครับ ที่สามารถพับกล่องพับเสา โดยที่เป็นเสาคุณภาพ งานตกแต่งภายใน หรือว่าจะเป็นงาน Steel Structure ประเภทต่างๆ ที่ต้องการความสวยงามโชว์ผิวนะครับ ชุด tool นี้ทำไม่ได้ยากเลยนะฮะง่ายมาก เราก็สามารถออกแบบให้ได้หลากหลายตามความต้องการที่ลูกค้าสั่งมานะครับ ภายใต้แบบ drawing ที่กำหนดเฉพาะ ชุด tooling ของเราเป็นแบบ Blacken เป็น tool รมดำครับ จะมีการเคลือบแข็งที่ผิวทำให้ตลอดอายุการใช้งานของ tool นะครับ ถ้าไม่โดนการตีกระแทกหรือทำ tool หล่นนะครับ มันจะไม่มี คราบสนิมเกิดขึ้น หลายครั้งนะครับ เวลาเราใช้ tool พับที่มีคุณภาพแล้วเราไม่ได้เก็บ คราบสนิมนะครับ จะเกิดจากสะเก็ดของเหล็กที่เราพับชิ้นงาน แล้วสะเก็ดของเหล็กเนี่ยก็เข้าไปฝังตัวอยู่ที่ผิวของ tool ถ้า tool ยังคงสภาพความแข็งไว้ดีอยู่ สนิมนั้นจะเช็ดออกได้ แต่ถ้าเกิดว่า tool มีการใช้งานเป็นเวลานานนะครับ สภาพผิว induction นะครับ หรือว่าคอของ tool เนี่ยอาจจะมีประเด็นที่ทำให้ผิวเกิดการสึกกร่อนได้ และนั่นก็คือทำให้ผิวเป็นสนิม tool ที่ blacken แบบนี้ครับทำสีดำมาก็จะเป็น tool ที่มีคุณภาพดีอยู่กับคุณได้ยาวนาน และลดขั้นตอนในการจัดเก็บไปไม่ต้องคอย ชโลมน้ำมัน แล้วก็ไม่ต้องคอยเช็ดน้ำมันออกก่อนที่จะใช้งานนะครับ ก็จะทำให้คุณภาพงานพับออกมาดีสวยนะครับ เพราะว่าผิวจะคมไม่มีพวกเศษสนิมมาทำให้เกิดรอย scratch รอยบิดนะครับ หรือว่าทำให้ เกิด mark ขึ้นบนชิ้นงาน พร้อมกับการจัดเก็บที่รวดเร็วนะครับ นี่คืออีกหนึ่ง solution ถัดไปครับ สังเกตได้ว่าเวลาเรา supply เครื่องให้กับลูกค้านะครับ เราสามารถเลือกขนาดของ section tool ได้ ไม่ว่าจะเป็น ขนาดเล็ก 10 มิลนะครับ หรือใหญ่ไปถึง 835 ลูกค้าสามารถเลือกตามความต้องการที่จะพับงานได้นะครับ เราก็มีบริการทำ wire cut งานให้ หรือว่าเราจะ wire cut มาแล้ว blacken มาจากที่ต่างประเทศเลยก็ได้นะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ ชุด die holder มันมีความพิเศษตรงที่ตัวประกับที่ประคอง die ตัวนี้ สามารถ ถอดเปลี่ยนสลับ แล้วก็ ยึด die ได้เกือบทุกขนาดนะครับ โดยมาตรฐานเรายึดได้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าความถี่ของชุดประกับตรงนี้นะครับ จะทำให้ die ที่เป็นตัวประคองแม่พิมพ์อยู่เนี่ยสามารถประคองได้ครบในทุกชิ้นทำให้ทุกการพับนะครับมีความแม่นยำและจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้อย่างรวดเร็ว และนี่ก็คือ Sword Tool นะครับ tool อีดาบเล็กเรียวบางนะครับ เราสามารถออกแบบให้ลูกค้าได้นะครับสำหรับคนที่ต้องการทำโปรไฟล์ที่แคบๆ แล้วก็งานสวยๆ ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ใช้ tool ประเภทนี้ ก็จะเป็นลูกค้าที่เป็นงานตกแต่งภายในนะครับ แต่ลูกค้าที่ใช้ 160 ตันกำลังแบบเต็มๆเลยนะครับ แล้วต้องการใช้ tool แบบที่เป็น gooseneck หรือว่าเป็นคอห่านนะครับ เราก็มีให้เหมือนกันนะครับ tool คอห่านนั้นก็ได้รับความนิยมมากพอสมควรเช่นเดียวกัน มาที่ตัวชุด Work Support นะครับ เราเรียกว่าแขนรับงาน ชุดนี้นะครับจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับ ถ้าจะถอดออกก็ถอดออกง่ายมาก เราใช้ระบบเป็นราง linear ชุดนี้ ชุดราง linear ชุดนี้นะครับจะทำให้การสไลด์งานเนี่ยง่ายแล้วก็มีความแข็งแรงนะครับ ชุดตัว Arm Support นี้เป็นอลูมิเนียมครับ เบานะครับ แต่มีความแข็งแรงด้วยชุด Support ที่มีอยู่นะครับ อย่างที่เห็นตรงนี้ ถ้าถอดออกแล้วเราก็สามารถเลือกใช้ระบบ Automation นะครับที่เป็นระบบ Sheet Follower ทำงานตามระบบการควบคุมกับ CNC d e l a m ก็สามารถเอามาใส่ได้เช่นกันนะครับ เราก็มีบริการให้ ระบบเครื่องพับตัวนี้เป็น proportional valve ควบคุมด้วย CNC แต่ว่าวาล์วทั้งสองข้างซ้ายขวาที่ดึงน้ำมันออกจากถังน้ำมัน จะกระจายน้ำมันออกมาให้เท่ากัน ตามค่าที่อ่านได้จาก linear ทั้งสองข้าง ซึ่งเป็น closed loop แปลว่าถ้าข้างใดข้างหนึ่งไม่เท่ากันไม่สม่ำเสมอกันนะครับวาล์วจะทำงานเปิดปิดและดูดน้ำมันเพื่อสร้าง balance ให้ Y1 กับ Y2 เท่ากัน วาล์วตัวนี้ครับเป็นวาล์วจากเยอรมันคือวาล์ว Rexroth นะครับชุดมอเตอร์ที่ใช้ในการควบคุมการขับเคลื่อนมอเตอร์ไฮดรอลิกเพื่อเข้าแท้งนะครับหรือเพื่อเข้าวาล์วตัวนี้จะเป็น Inovance นะครับเป็นมอเตอร์ servo ถ้าเกิดว่าเครื่องหยุดใช้งานเกิน 3 นาที มอเตอร์ก็จะตัดครับทำให้การทำงานนั้นประหยัดไฟนะครับและเมื่อเปิดการทำงานขึ้นมาใหม่อีกครั้งเนี่ยชุด servo motor นี้ครับก็จะทำงานได้อย่างรวดเร็วนะครับ torque มาเต็มที่เลยครับแล้วก็จะไล่น้ำมันไปสู่วาล์วซ้ายและวาล์วขวา การเป็น servo motor แบบนี้ครับทำให้ใช้ปริมาณน้ำมันน้อยกว่าระบบไฮดรอลิกทั่วไปนะครับเกือบเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับแท้งของเรานะครับเป็นแท้งขนาดใหญ่นะครับที่เก็บน้ำมันได้ในระดับที่เหมาะสมเป็นแท้งสแตนเลสครับฉะนั้นเวลาเป็นแท้งสแตนเลสแน่นอนคุณภาพการใช้งานความแข็งแรงและอายุนั้นอยู่คงทนยาวนานนะครับเครื่องพับบางยี่ห้อก็จะใช้แขนแบบตรงๆยาวๆนะครับแต่ปัจจุบันนี้เราก็เห็นถึงข้อจำกัดในสิ่งนั้นเราจึงออกแบบแขนนะครับเลือกที่จะทำให้แขนสามารถพับได้ถึง3ท่อนด้วยกันนะครับเพื่อทำให้การใช้งานนั้นง่ายที่สุดนะครับแล้วก็โอบเข้าหาตัวโอเปอเรเตอร์ได้มากที่สุดสังเกตได้ว่าแขนนั้นสามารถ อ้อมมาด้านหน้าเครื่องได้ในลักษณะจุดตรงกลางเครื่องในระยะ3เมตร20 นั้นโอเปอเรเตอร์สามารถเอื้อมที่จะไปจับและควบคุมอุปกรณ์ได้นี่คือ ergonomics อีกประเภทหนึ่งที่ทำให้คุณทำงานได้รวดเร็วกว่าการที่จะต้อง เอื้อมออกไปจับข้างนอกแบบนี้นะฮะนี่คือแขนที่ทำเป็น3ท่อนในลักษณะของการออกแบบเพื่อทำให้การใช้งานง่ายและเร็วที่สุดครับเพื่อความสะดวกในการทำงานนะครับในการจัดแม่พิมพ์หรือว่า tool พับนะครับหรือว่าจะเป็น finger ก็ตามทั้ง3ส่วนนี้ครับจำเป็นที่จะต้องสอดคล้องกับชุด คอมพิวเตอร์ CNC หน้าจอซึ่งเป็นตัวกำหนด position ของ แม่พิมพ์บนล่างและชุด finger ในโครงสร้างเครื่องนะครับ ตัวคอลัมน์ด้านซ้ายกับด้านขวาที่เรามักจะเห็นทั่วไปเครื่องพับจะมีคอลัมน์เป็นลักษณะ C ที่เป็นเหลี่ยมแบบนี้นะครับ C ที่เป็นเหลี่ยมแบบนี้ แต่ว่าการออกแบบในชุดเครื่องพับ PCB Pressbrake ของเราตัวคอลัมน์จะออกแบบเป็น C ในลักษณะความโค้งตัว C ที่แยกออกมาจากตัวเครื่องไม่ได้ยึดติดกับตัวเฟรมของเครื่องนะครับเมื่อไม่ยึดติดกับตัวเฟรมของเครื่องนะครับจะทำให้ precision ที่ยึดเกาะกับตัวแกน linear ตัวนี้เนี่ยครับแม่นยำมากนะครับนี่คือ linear GV จากสเปนเมื่อเรา run FNA นะครับ ออกเป็น Finite Element มาดูแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าความแข็งแกร่งของการออกแบบโครงสร้างแบบโค้งในลักษณะนี้นะครับ สร้างแรงในการกดได้ดีกว่าโครงสร้างที่เป็นแบบสี่เหลี่ยม แล้วน้ำหนักเครื่องของเราเนี่ยหนักกว่าเครื่องพับทั่วไป 15-20% เลย เพราะว่าใช้เนื้อเหล็กเยอะกว่า แต่นั่นคือคุณภาพที่มาพร้อมกับราคาที่คุณลงทุนได้ และเราต้องการที่จะตั้งตัวเป็นเครื่องพับในระดับมาตรฐานโลก ไม่ใช่เครื่องพับราคาประหยัด แต่แค่พอพับงานได้เท่านั้น นี่คือ Pressbrake จาก PCB ครับ